สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเดิมครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมา ปักชำนะครับ กุหลาบโดยการควบแน่นครับผม เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ใครๆก็ทำได้ ก็ให้เลือกดอกนะครับที่มีลักษณะ กุหลาบที่มีลักษณะที่กำลังจะโรยลักษณะแบบนี้นะครับ เอามา ปักชำเอาไว้ในกระถางครับผม แล้วก็ป้ายกะปิ บริเวณแผลเล็กน้อยนะครับ ซึ่งกะปิก็จะเป็นกะปิแกงนี่แหละครับผม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้การควบแน่นโดยการใส่ ถุงครับผม มัดปากให้แน่น ก็ทิ้งเอาไว้นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนครับผม ประมาณหนึ่งเดือน เรียบร้อยครับ เป็นวิธีง่ายๆที่เราสามารถทำกันได้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูต้นที่มีลักษณะติดแล้วครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น ใช้วิธีควบแน่นทั้งหมดเลยครับผม ใช้วิธีการควบแน่น แล้วก็ ต้นที่เพิ่งจะขึ้นนะครับ ก็สามารถทำได้ทุกพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น กุหลาบพันธุ์ไหนก็ถ้าใช้วิธีนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะได้ผล เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ลักษณะ กุหลาบครับผมที่ ใช้วิธีการควบแน่นแล้วก็ติดเอาไว้ครับผม ติดเยอะมากครับ ติดเรียกว่าเรา ทำสิบต้นนะครับ ก็ประสบผลสำเร็จ แปดเก้าต้นเลยทีเดียวครับผม ก็เป็นสาระความรู้นะครับ วิธีง่ายๆที่นำมาฝากเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเช่นเดิมนะครับ เกี่ยวกับการควบแน่นกุหลาบที่ติดจริงไม่มโนครับผม ก็ขอบคุณมากในการรับชมครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องให้ด้วยครับ ครับผมสวัสดีครับ